สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบห้า ธันวาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เมื่อคืนคงได้ดูไลฟ์หลังเกมไปแล้วนะ อาจจะเป็นไลฟ์ที่ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ แต่เป็นไลฟ์ที่เปิดโอกาสให้พี่น้องได้เข้ามาระบาย <laughs> เข้ามาระบายความรู้สึกนะครับ หลังจากเกมที่เราเปิดบ้านเสมอเอเวอร์ตันไป ศูนย์ ศูนย์ จูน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  นะ ก็ กระหึ่ม นะครับ กระหึ่มจริงๆสำหรับฟอร์มการเล่นเมื่อคืนนี้หลายท่านอาจจะ หัวร้อนนะ หลายท่านอาจจะไม่พอใจผิดหวังนะครับ ก็แบ่งเป็นสองฝาก ถ้าผิดหวังหัวร้อนไม่ได้ดั่งใจด้วยอารมณ์ที่ความรักทีมนะครับ อารมณ์ที่แบบ ให้กำลังใจทีมตลอดโดยไม่มีอะไรเคลือบแฝง <laughs> ไม่มีอะไรเคลือบแคลงและแอบแฝง อันนี้ผม เห็นใจและเห็นเห็นด้วยนะว่าความผิดหวังมันเกิดขึ้นได้แน่นอน แต่ถ้าท่านผิดหวังหัวร้อนเพราะว่าท่านมีส่วนได้เสีย <laughs> อันนี้กูสมน้ำหน้ามึง <laughs> นะครับ ก็แบ่งเป็นสองข้างนะ ถ้ารักทีมเชียร์ทีมแบบโอ้สุดลิ่มอะไรเนี่ย อันนี้ผมเข้าใจแล้วผมเห็นใจเลย แล้วก็ เข้าใจความรู้สึกเลยว่าท่านรักทีมท่านผิดหวังนะ แต่ถ้าเผื่อประเภทที่แบบมีส่วนได้เสีย อันนี้ก็สมน้ำหน้านะ ก็หาเรื่องเองนะครับ <laughs> หาเรื่องเองนะ ก็ต้องบอกเมื่อวานที่ตามหน้าสื่อเราเป็นต่อแหละ เราเป็นต่อเอาพูดแบบตรงๆ แต่ว่าผลมาอย่างนี้ก็ถ้าเผื่อใครที่มีส่วนได้เสียก็ เจ๊งไปเออโดนไปสมน้ำหน้า <laughs> นอนไก่หน้าผากนะ แต่ว่าคิดว่าเพื่อนๆใน เอฟ ซี ในห้องนี้คงไม่มีเนาะอ่ะเดี๋ยวว่ากัน ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยหมึกแก้วคลาสสิกของTeeHuayนะครับ ขนาดหนึ่งร้อยกรัมนะ ก็เดี๋ยวช่วงปลายๆอาทิตย์หน้าก็คงจะ หยุดละ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงปลายปีของจะไม่มีแล้วก็ขนส่งจะหยุดนะครับ สามร้อยยี่สิบบาทส่งทั่วไทยนะ แล้วเผื่อสั่งสั่งสามกล่องก็คิดเพียงแค่กล่องละสามร้อยบาทรวมทั้งเสื้อด้วยฝากไว้ในช่องตอบกลับช่องเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ แอดไลน์มา T O N T C R A B ต้นครับ ถ้า แอดมาคิดว่าจะพูดคุยกันไม่ต้องแอดนะฮะ อันที่แอดเอาไว้สำหรับในการที่จะสั่งสินค้าเท่านั้นนะไอ้พูดคุยพูดคุยกันในช่องแล้วกันประเภทแอดมาแล้วก็เงียบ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 อะไรเงี้ยไม่ต้องไม่ต้องนะเสียเวลาเสียเวลาท่านเสียเวลาผมด้วยนะครับอ่ะ เมื่อคืนหลังจากที่ไลฟ์เสร็จแล้วก็ ดูฟอเรสต์กับแอสตันวิลล่าก็มันกันนะฟอเรสต์ก็ชนะไปไม่ธรรมดานะครับ ทีนี้มาดูคู่ของเรา คู่ของเรา เดี๋ยวมาฟังบทสัมภาษณ์ก่อนก่อนที่จะ ก่อนที่จะไปต่อในการเจาะเรื่องต่างๆนะ อ่า ผู้สื่อข่าวก็ถามเลยบอกว่า ผลงานเป็นยังไง ผู้สื่อข่าวว่าเข้าใจขยี้นะผลงานเป็นยังไง พี่ต้าบอกว่ารู้สึกผิดหวัง พี่ต้ากับนักเตะผิดหวังเหมือนกันที่เราเราท่านท่านผิดหวังแหละ เพราะมั่นใจว่า ทีมเหมาะกับการเป็นผู้ชนะในเกมอันนี้พูดถึงก่อนเกมนะ ความรู้สึกก่อนเกมนะ ก็คือมีความรู้สึกว่าทีมอะเหมาะที่จะชนะมากในวันนี้นะครับเราไม่ได้เปิดโอกาสให้คู่แข่งเลยครองเกมได้ทั้งหมด ไม่ให้ทำให้พวกเขามือพื้นที่มาโจมตีเราเลยนะครับเล่นเพรสซิ่งได้สูงอย่างยอดเยี่ยมเราสร้างโอสารโอกาสได้ดีกว่าแต่ในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายเรากลับไม่สามารถทำประตูได้ ทั้งๆที่เราครองเกมได้ทั้งหมดนะครับ ผลเสมอเป็นสิ่งที่ไม่พอใจแน่นอนแต่ผมไม่สามารถร้องขออะไรมากไปกว่านี้จากนักเตะที่ได้พยายามทำอย่างเต็มที่เพื่อทีมแล้ว ไม่โทษนักเตะเลยนะครับ ไม่เรียกร้องอะไรอ่ะก็เพราะนักเตะเขาพยายามเต็มที่แล้วอ่ะ นะครับพี่น้องมองเห็นเหมือนกับพี่ต้ามองเห็นไหมเม้นมาก่อนอันนี้ข้อแรกนะ นักเตะเต็มที่หรือยัง อ่านักเตะเต็มที่ยัง พี่ต้าบอกต่อบอกว่าเราต้องให้เครดิตเอเวอร์ตัน นะให้เครดิตเอเวอร์ตันด้วยพวกเขาเล่นเกมรับได้ดีแล้วก็ประตูเขาก็เซฟดีๆหลายหนจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับ พวกเขามาเพื่อเล่นเกมรับ อันนี้จริงไหม อันนี้จริงไหม อ่ะให้ดูภาพนี้ ดูภาพนี้แล้วคิดตาม กี่ตัว เจ็ดตัว เห็นภาพนี้นะเห็นชัดๆนะโอเคนะ เรายังไม่ได้มองเรื่องถึง ผลการแข่งขันนะเอาค่อยๆไปไปทีละช็อต นะครับพี่ตาบอกพวกเขาเล่นเกมรับ ตั้งใจมาเล่นเกมรับแล้วก็เป็นจริงถ้าถามผม ถ้าถามผมถามพี่ฮวยเนี่ยถ้าเผื่อผมการที่ต้องผมคุมทีมแล้วต้องไปเจอทีมแบบระดับ Arsenal เนี่ยผมก็เล่นเกมรับ ไปแบบเจียมเนื้อเจียมตัว ถูกป่ะอ่ะเพราะนั้นสิ่งนี้ต้องเจอแน่นอนนะครับสิ่งนี้ต้องเจอแน่นอน เราอยากทำให้มันดีกว่านี้พี่ตาพูดต่อนะเราอยากทำให้มันดีกว่านี้อยากให้คุณภาพมันมีมากกว่านี้ ในเกมแบบเนี้ยมันจำเป็นต้องมีสิ่งแบบเนี้ยแต่ว่า บางสิ่งต่างๆมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ตามใจที่อยากให้นึกให้เป็นตลอด สรุปง่ายๆคืออยากให้ดีอะแต่มันยังดีไม่สุด ดีไม่สุดเพราะอะไรเดี๋ยวมาว่ากันนะครับ ผู้สื่อข่าวถามเรื่องการเปลี่ยนตัวเป็นยังไง การเปลี่ยนตัวที่ทำให้เราหลายคนสงสัยนะครับพี่ต้าบอกว่าดีแคลน ไรซ์มีความรู้สึกบางอย่างเกี่ยวกับร่างกายส่งสัญญาณมาทางซุ้มมานั่งสำรอง ส่งสัญญาณมาทางซุ้มมานั่งสำรองนะครับซึ่งเขามีปัญหาเล็กน้อยมาตั้งแต่เมื่อวีคที่แล้วจากการที่เล่นกับฟูลแลมและก็การที่เล่นกับมอนาโก นะครับอ่าดังนั้นเราจึงต้องเปลี่ยนตัวออกส่วนในรายของกัปตันมาร์ตินเอเรนการ์ดอันนี้ก็เป็นประเด็น นะ พี่ต้าบอกว่าเปลี่ยนในแง่ของแท็กติกการเล่นซึ่งเราต้องการเปลี่ยนจังหวะของเกมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่นั้นเขาคิดว่าถ้าวาเนลลี่ลงสนาม น่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีครับแต่มันไม่ดีอย่างที่เราได้เห็นไง นึกออกว่าอันนี้ก็หนึ่งเฮ้ยพี่โอ๊ตไม่เจ็บเว้ยอย่างนี้โอเคก่อน นะพี่โอ๊ตโอเคก่อนนะเพียงแต่ว่าเขาอยากจะเปลี่ยนเอาอีธานลงไปเพื่อจะปรับจังหวะของเกมบ้าง แต่มันเป็นการเปลี่ยนที่ ถ้าพวกเราเห็นคือเปลี่ยนการเปลี่ยนที่ไม่ได้ผลใช่ไหมอ่ะอันนี้ต้องยอมรับนะครับแล้วก็ ปฏิกิริยามาร์ตินเอเดนการ์ดมีปฏิกิริยาไม่ดีนะครับหลังจากที่ถูกเปลี่ยนตัวออกไปซึ่งผมว่าหลายคนพวกเราก็มีความรู้สึกว่า พอชู ชูป้ายแล้วก็มีกัปตันมาร์ตินต้องถอดแขนออกเนี่ยพวกเราก็หลายคนคงจะเฮ้ยซึ่งรวมถึงตัวผมด้วย ผมก็สบถในใจนะไม่ได้บ่นในใจสบถออกมาเลย เปลี่ยนอะไรวะอ่ะ ใครเป็นมั่ง ก็พิมพ์มานะครับแล้วก็ รวมทั้งปฏิกิริยาของมาร์ติลี่ด้วยมาร์ตี้เอาพูดตรงๆนะอันเนี้ยคนโดนเปลี่ยนคนแรก <laughs> ไม่บูลลี่นะครับพูดถึงตามรูปเกมนะความจากความรู้สึก ผมว่ามาร์ตี้ควรจะโดนเปลี่ยนก่อน นะโอเคเพราะนั้นก็ ต้องยอมรับนะครับเรื่องของไมล์หรือสกิลลี่ก็เป็นการส่ง ส่งไปตามลักษณะของทีมที่มีความพร้อมเพียงแค่นี้ ส่งลงไปในลักษณะของความพร้อมที่มีแค่นี้ นะไม่ว่าพี่ชินโก้ยังเจ็บอยู่คาราฟิลลี่ยังเจ็บอยู่แคนนันที่ก็อยู่นะครับ ก็มีหลายเสียงก็บอกทำไมไม่ให้ไม่ให้เทนี่ลง ก็เห็นแล้วไงก็อาจจะเก็บไว้เปิดทีนี่ได้ลงในคาราบาวครับก็ได้ก็ ก็ต้องยอมรับ นะเพราะฉะนั้น วันในวันหนึ่งที่เปลี่ยนตัวถูก เราก็จะเฮกันแต่ในวันที่เปลี่ยนตัวแล้วผลไม่ได้ดั่งใจเราก็ต้องยอมรับเรามีโอกาสยิงประตูทั้งหมดสิบสามครั้งนะครับพิกฟอร์ดเซฟไปห้า นะมีโอกาสยิงสิบสามครั้งพิกฟอร์ดเซฟไปห้าครองบอลได้เยอะมากนะครับการเข้าทำถือว่าโอเคเพียงแต่ว่าสิ่งที่หายไปก็คือการแทงบอลที่ทะลุทะลวงไม่มีและการยิงไกลทำไมมึงไม่กล้ายิงกันมั่งวะ อืมดูแล้วมันอึดอัดนะ นะครับ ตอนแรกเลยพอที่พอเปลี่ยนครึ่งพอครึ่งหลังนะ พอครึ่งหลังอ่ะ ผมรู้สึกว่า อันนี้เป็นถ้าเป็นผมนะผมเอ๊ะผมว่าผมน่าจะเอาทอสซาลง อันนี้ความคิดผมนะ พอจบครึ่งแรกปุ๊บผมคิดว่าแม่ผมอยากเอาพี่หมึกลงมาว่ะ เอาพี่หมึกลงมา เอาพี่ข้าวลงดันขึ้นไปแทนเมริโนเปลี่ยนเมริโนออกเพราะมีความรู้สึกเมริโนไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมเลยเมื่อคืนนี้ ความคิดผม ไม่ใช่มาเก่งหลังเกมนะแต่ผมคิดตั้งแต่ตอนที่จบตรงนั้นแล้วจบครึ่งแรกแล้ว ผมว่าผมว่าต้องเอามาร์ตี้ลงเพราะไม่อยากจะเปลี่ยนไม่อยากจะเสียเวลาแล้ว เหลืออีกสี่ห้าทีมมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงให้เห็นนะ ใครจะว่ามีการเปลี่ยนครึ่งหลังเปลี่ยนเฉพาะครึ่งเป็นการหักหน้านักเตะบางทีในจังหวะนั้นมันก็ยอมมันก็ต้องยอม อันนี้ไม่ได้เก่งนะแต่ผมคิดของผมแบบนี้ถูกไม่ถูกไม่รู้นะแต่ผมคิดของผมอย่างนี้เพื่อผมมีสิทธิ์คิดถูกว่า ผมไม่คิดเลยผมเอาพี่หมึกลงมาแน่นอนแล้วดันพี่ข้าวขึ้นไปเลย ดันพี่ข้าวขึ้นไปถอดมาริโนออก ถอดมาริโนออกแล้วก็เอาทอสซาลงแทนมาร์ตี้ให้มันรู้ไปนะครับแต่มันก็ไม่เป็นอย่างหวัง นะก็สุดท้ายก็ เราก็เปลี่ยนตัวค่อนข้างที่จะ late นิดนึงนะเปลี่ยนหกสิบสองเอาพี่จอแทนพี่ข้าวเดแคลไลท์อันนี้เข้าใจได้อย่างที่พี่ต้าบอกพี่ข้าวมีอาการ มีอาการไม่ค่อยดีนะครับจากสองเกมที่แล้วนะครับหกสิบสองแล้วก็เปลี่ยนอีธานลงมาตินอันนี้แหละหลังจากที่เปลี่ยนเอามาตินเออร์เดนการ์ดออก เกมลุกทางขวา หายไปเลยเกือบครึ่งชั่วโมง ถูกไม่ถูก บูโยสก้าได้แต่เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงแล้วก็เจอสี่ห้าคนบัดดักอยู่งั้นน่ะไม่มีใครคอยมาเชื่อมอีธานก็เข้าไม่ทัน หายไปเลยพี่ ตอนพี่โอ๊ตออกหมดเลย หมดเลยนะครับ ส่งพี่หมึกลงมาแทนมิเกลเรโน่ไอเราก็นึกว่าจะดันยังไงป่ะส่งมาแล้วก็ปรับเอาไปยืนแบ็คขวา นะเพราะเอาไอเชซุสลงมาแทนสเกลลี่นะครับแล้วก็เอาทอสซาลงมาแทนมาร์ตี้ทอสซาลงสนามน้อยไปนิดนึง น้อยไปนิดนึงผมไม่รู้แล้วเมื่อวานเนี้ย ทอสซาน่าจะลงมาแล้ว น่ามีเวลามากกว่านี้นะครับอันนี้มันก็ใครก็จะว่ามาเก่งหลังเกมนะแต่ว่าผมคิดของผมแบบนี้ มันก็เลยทำให้ทุกสิ่งอย่างดูหายไปครับดูหายไปกะเรากาดการวางบอลดีๆพี่จอพยายามวางบอลหลายครั้งแต่มันลึก ลึกบ้างเบาบ้างนะ มันเป็นอีกแบบหนึ่งที่ถามว่าผิดหวังไหมผมผิดหวัง ผมผิดหวังครับผิดหวังกับ รูปแบบ ผิดหวังการเข้าทำผิดหวังการที่ไม่ได้ประตูนะแต่เราต้องให้เครดิตเอเวอร์ตันอย่าลืมครับเราต้องให้เครดิตเอเวอร์ตัน แล้วก็บอกก็บอกเก่งกับทีมเราก็มันก็มันก็แล้วแต่มันก็เป็นบางฟอร์มอ่ะใครที่เห็นเอเวอร์ตันเล่นกับแมนยูเล่นในบ้านแมนยู แม่งรั่วชิบหาย รั่วอย่างเดียวสเปะสปะแต่วันนี้เสือกทะลึ่งวินัยดีมาก วินัยเกมรับดีดีแบบโคตรๆดีเชี่ยๆเลยอ่ะ วันนี้เกมรับแม่งดีแม่งสุดอ่ะ ก็ยังนึก ไปเล่นแมนยูมันทำไมมึงเละอย่างนั้นวะ เออถูกป่ะ นะครับก็ก็ต้องยอมรับผลไปเสียโอกาสนิดนึงในการที่กรณีที่แมนยูอ่าลิเวอร์พูล หลุดเสมอด้วยโอ้โหแต่แบบแปลกนะ หลายคนก็เข้ามาโอ้เนี่ยลิเวอร์พูลเห็นไหม ขนาดเล่นสิบคนนะเกือบชนะได้ ชื่นชมชื่นชม นะแฟนเราเนี่ยโอ้ลิเวอร์พูลเกือบจะกลายเป็นผู้ชนะนี่ character ของทีมที่ที่อาจจะต้องลุ้นแชมป์ นะถูกไล่ออกใช่ไหมอ่าอ่าแอนดรูโรบินสันถูกไล่ออก แล้วก็ ถูกนำสองครั้งแต่ตามตีเสมอได้แล้วก็ใช้เกมก็พยายามบุกแต่ว่าก็ไม่ได้สองสองโอ้โหชื่นชมลิเวอร์พูล แต่พอย้อนกลับไปแมตช์ที่เราถูกไล่ออกเหมือนกันกับไบรตัน กับไบรตันแล้วเราเสมอสองสองด้วยการที่เราก็สู้เหมือนกันแล้วไบรตันก็แกร่งด้วย โหทีมถูกด่าเละเลย เนี่ยคิดจะลุ้นแชมป์ทำได้แค่เนี้ย ทำได้แค่เนี้ยคือเล่นสิบคนนะเล่นสิบคนนะ ทำได้แค่เนี้ยเสมอเอเวอร์ตันไอเสมอไบรตัน อย่างนี้มันไม่ใช่ทีมที่ลุ้นแชมป์ไม่ต้องลุ้นแล้ว <coughs> แต่ขณะที่ลิเวอร์พูลเล่นสิบคนเหมือนกันเมื่อวานนี้เสมอ แฟนเรา โอ้นี่แหละ character ของทีมที่เป็นแชมป์สิบคนก็ยังสู้ มันยุติธรรมไหมอ่ะ นะมันยุติธรรมไหม คุยกันแบบตรงๆมันยุติธรรมหรือเปล่าสำหรับสิ่งที่ท่านคิด มันมันเป็นอะไรที่แบบ มันแบ่งแยกอย่างชัดเจนอะนะ ความเกลียดความไม่ชอบอะไรพวกนี้มันมีผมเข้าใจโอ้ตอนนี้กระแส เขาบอกเนี่ยอาร์เตต้าเอาแน่นอนแต่ที่อังกฤษเงียบอยู่นะฮะไม่ได้มีอะไรเรื่องกระแสอาร์เตต้าเอาเลยเพราะว่านัก แฟนบอลที่เขาไปดูสนามเขาเห็น เขาเห็นว่าอะไรมันเกิดขึ้น อ่าเห็นเขาเห็นอ่าอย่างที่ผมแคปภาพมาให้ดูอ่ะ การที่บูโยสกาได้บอลแล้วปุ๊บมีแบบเจ็ดแปดคนล้อมหน้าล้อมหลังเนี่ย หลายคนก็บอก ปิดมาร์ตินเอเดการ์ดปิดบูกโยซาก้าลงไปอุดก็จบแล้ว ก็ ก็ก็อย่างที่เห็น แล้วก็มันเป็นแบบนั้นจริง นะ ผมว่าถ้าเผื่อใช้คำว่าตื้อๆตันๆนะคงไม่น่าใช่แหละอย่าลืมนะครับเรามีโอกาสยิงสิบสามครั้ง <coughs> ขออภัย มีโอกาสยิงสิบสามครั้งติดเซฟไปห้าผมว่าเกมรุกของเราก็พยายามพยายามแล้ว <coughs> แต่มันไม่ได้มันติดเซฟติดกองหลังป้วนเปี้ยนปุ๊บไม่เห็นไหม เข้าไปวอลเล่เข้าไปยิงติดซ้ายติดขวาเพราะก็แม่งลงไปกองกันน้ำเงินปุ๊บเลยอะ จะมาบอกว่าหวังเล่นแต่ corner อันนี้พวกคุณก็ ก็ความคิด ไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่ อ่าเล่นเพื่อจะรอ set piece รอ corner ไม่นะไม่ใช่นะ ดูดีๆ อย่าไปหลง อย่าไปหลง อย่าไปหลงอ่าคำของแบบเพจอื่นๆที่แม่งปั่นน่ะ นิวสโต๊กบ้างเมื่อวานเราก็พยายามเปิดเกม open play เข้าใส่นะครับ หลายครั้งเลยนะ แต่เมื่อมันไม่ได้ มันติดติดขัดขัดมันติดเซฟติดกองหลัง ถามผม ผมผิดหวังนะครับ ผมผิดหวังนะกับผลการแข่งขัน แต่ว่าผมยอมรับได้ไงนึกออกป่ะ ถ้าเผื่อยอมรับได้ ไปต่อครับ ไปต่อเชียร์ต่อ ถูกไหมแต่ถ้ายอมรับไม่ได้ หลายคนยอมแพ้ อันนี้เรื่องของท่านแล้ว ผมไม่ห้าม มันเป็นเมื่อก่อนผมห้ามนะ ผมว่าท่านผิด ท่านต้องไม่คิดอย่างนี้ อันนี้ผมไม่ห้ามเลย เออถ้าใครคิดว่าเฮ้ยมันหมดหวังอะไรแล้วก็แล้วแต่ท่าน จริง ๆ ท่านจะมีความสุขกับการที่รู้สึกผิดหวังแล้วกูไม่เชียร์ต่อแล้ว มันหมดรุ่นแชมป์แล้ว อันนี้เรื่องของท่านเลย ท่านคิดยังไง เรื่องของท่านเลย เพราะคนคิดก็คือท่าน และคนที่จะรับความรู้สึกนั้นไปก็คือท่าน แต่ถ้าผม ผมผิดหวัง แต่ผมยอมรับได้และผมพร้อมไปต่อครับ ผมพร้อมไปต่อ เออ วันนี้ให้เม้นมาเต็มที่ ทุกวันนะให้เม้นมาเต็มที่แล้ว แต่อย่าหยาบคายนะ อย่าถึงขนาดเอาสัตว์อะไรมาต่างๆ อย่ากูดีดออก <laughs> ไม่ชอบนะครับ มาคุยกันด้วยเหตุผล หลายคนพี่น้องเมื่อวานนี้ไลฟ์ในไลฟ์โอ้โหผมผมชื่นชมนะ หลายคนรู้สึกเลยหัวร้อน แต่ว่าไลฟ์เข้ามาเอาพูดด้วยเหตุผลอย่างหนึ่งสองสามสี่อันเนี้ยโอเค ผมยอมรับได้นะครับ แล้วอย่างหนึ่งทาง YouTube เขาก็ตั้งมาตรฐานไว้แล้ว ถ้ามีอะไรผิดแปลกเขาก็ดีดออก เขาก็ซ่อนออก เพราะนั้นก็อยู่ที่ท่านแล้วกันว่าท่านจะจะระบายอะไรออกมา ยินดีนะครับ ยินดีนะครับก็อย่างที่บอกนะ เราก็พลาดไปกับการที่สองแมตช์ล่าสุดเราได้เพียงสองแต้มจากหกอืมเสียดายที่ไม่สามารถที่จะทำแต้มให้กระชั้นเข้าไปได้กว่านี้นะครับ แต่สิ่งเหล่านี้มันก็ต้องกลับไปแก้ไขนะ ก็อย่างที่บอกไง ผิดหวังได้ยอมรับได้หรือเปล่า ถ้าผิดหวังยอมรับได้ไปต่อครับ แต่ผิดหวังและยอมรับไม่ได้ ก็แล้วแต่ <laughs> ก็แล้วแต่นะอ้าวกองหน้า เดี๋ยวว่ากันไม่รู้จะมีไหมแต่ผมคิดว่าถามผม ผมว่าเป็นอีกหนึ่ง เป็นอีกหนึ่งที่ควรจะต้องมีความคิดผมนะ ใครอาจจะคิดว่าไม่ใช่ ควรจะต้องมี ควรจะต้องมีเพื่อเพื่อที่จะมาช่วยมาช่วย แบ่งเบาภาระบ้าง ถ้าเรามีกองหน้าเกรด A เข้ามา มันก็ยังดูดีกว่าถูกป่ะเอาพูดตรงๆนะแต่ว่าจะมีไม่มีก็ต้องแล้วแต่ผู้จัดการทีมแต่ผมมั่นใจว่าเขามีเขาเอานะมีเขาเอาต่อให้ไม่มี <coughs> ไม่มีผมก็จะเชียร์ต่อผมก็จะไปต่อกับทีม <laughs> แต่ถ้ามีดีไหมดีมีใครเข้ามาเสริมดีไหมดีนะแต่ถ้าไม่มีไม่มีกูกูก็เชียร์ต่อ <laughs> แค่นั้นเองนะทำอะไรให้มันง่ายๆจริงๆนะครับเมื่อคืนนี้จบฟอเรสต์ก็นอนแล้วก็ตื่นเช้ามาเนี่ยสบายๆจิบนู่นกาแฟนะทำอะไรให้มันโอเค happy มองอะไรให้มันเป็นกลางนะครับอย่ามองอะไรที่มันต้องเข้าข้างตัวเองอยู่ตลอดเวลาอย่ามองอะไรที่ต้องเอาแต่ใจตัวเองอยู่ตลอดเวลามันไม่ใช่เพราะว่าชีวิตมันไม่ใช่แบบเกมสนุกสนุกชีวิตมันเป็นของจริงมันต้องมีถูกสุขทุกข์ผิดหวังเศร้าหัวเราะยิ้มตลอดเวลาเพราะฉะนั้นไม่งั้นเขาไม่เรียกว่าชีวิตนะครับฟุตบอลก็เหมือนกันทีมรักก็เหมือนกันครับไม่มีใครเก่งไม่มีใครเก่งตลอดนะไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้านะมีขึ้นมีลงแมนซิตี้ก็มีขึ้นมีลงนะของเราจากก่อนๆเนี้ยที่เล่นไปแบบไม่มีลุ้นอะไรเดี๋ยวนี้สามสี่ปีนี้ก็ทำให้มีลุ้นขึ้นมาเพราะฉะนั้นก็ก็ต้องยอมรับได้แต่มันจะไปถึงไหนก็ต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เราเพิ่งผ่านการเล่นสิบหกนัดครับเหลืออีกตั้งเยอะเหลือยี่สิบสองนัดพี่น้องแค่ครึ่งเดียวนะแล้วก็ตามหลังอยู่หกแต้มแข่งมากกว่าหนึ่งแต้มก็มันยังมีเวลายังมีอะไรที่เกิดขึ้นได้ในโลกฟุตบอลครับเพราะนั้นแล้วแต่ว่าจะไปยังไงแต่สำหรับผมผมไปต่อนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับTeeHuay Channel Arsenal Fan Club ด้วยครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจให้พี่น้องเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณ <coughs> สุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ